หลังจากที่ไป ดูรอบปลามาแล้วนะครับทุกคน <coughs> คลิปนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปดูนาข้าวนะครับ ฝนตกครับตกทั้งคืนเลยนะครับทุกคน นี่ครับน้ำยังตกอยู่ พยายาม ตะข่ายดักนกมาครับ ไม่ได้นกนะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้นกสักตัวนะครับ ก็จะ มาดูหน้าข้าวนะครับทุกคน หน้าข้าววันนี้เป็นยังไง หน้าข้าว เช้าวันนี้แปลงข้าวผมก็ยังโอ้สีเขียวเบิ่งย่ำใดสีเขียวย่ำนั่นนะครับ นี่ครับ ปลาปลามงนี่กันหลายนะครับคนนะครับโอ้โหคนครับเห็นไหมครับ แดนทัดทัดด้วย เอาไว้มันใหญ่นะครับ ปลาเค็งหน่อย ปีนี้นะครับฝนมาช้านะครับ เลยเฮ็ดให้ปลา ไข่ช้า ตัวน้อยนะครับตัวตัวบ่ใหญ่ ครับมันไข่เร็วกว่านี้นะครับผมคิดว่ามันก็จะ ใหญ่นะครับ นี่ครับ อย่างหลายเลยปลาปลา ปลาข้อหน่อยนะครับปลาปลาเข็งหน่อยปลาดุกนะครับมีหลายปลา นี่ครับ หน้าข้าวของผมวันนี้นะครับ สีเขียวสดใสงามไฟพระท่านใส่ปุ๋ยรีบใส่ปุ๋ยนะครับทุกคนปุ๋ยสูตรใดก็ได้นะครับ สูตรใดงามก็ใส่ไปเลยส่วนผมแนะนำนะครับ น้ำหลายๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำใส่ปุ๋ยยูเรียได้ครับเด้อนะครับสูตรของผมคือใส่ปุ๋ยยูเรียเบื้องหลวครับข้าวของผมสีเขียว งามนะครับ มีเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นว่า ไร่หนึ่งนะนะครับข้าวหนึ่งไร่ใส่ปุ๋ยกี่กิโลนะครับผมแนะนำ นะครับให้ใส่ สิบกิโลต่อหนึ่งไร่นะครับ นี่ครับผมแนะนำให้ใส่สองครั้งนะครับเด้อเพราะว่าใส่ครั้งแรก อาจจะบ่เขียวพ่อนะครับบ่เข้มข้นปานใดนะครับ อยากให้เข้มข้นนะครับเราต้องใส่รอบสองนะครับ รอบสองนี่แน่นอนเลยนะครับรับรองข้าวสีเขียว เขียวจนเม็ดมันสุกพุ่นละครับจนเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ ใบข้าวก็ยังเขียวอยู่นะครับเด้อนี่ครับมันสมบูรณ์ที่แท้จริงครับต้นข้าวที่สมบูรณ์ นะครับใส่ไปเลยนะครับทุกคนนะครับยิ่งฝนตกแบบนี้นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยยูเรียนะครับเป็นปุ๋ยเคมีที่ แห้ง แรงสูงนะครับแห้งนะครับปุ๋ยเคมี เพราะว่าเหมาะกับต้นข้าวแตกกอข้าวแก่ข้าว ช่วงนี้นะครับข้าวจะม่านข้าวแก่แล้วใส่ไปเรื่อยนะครับน้ำหลายๆ แต่ว่าน้ำหน่อยอย่าไปใส่ด้วยครับทุกคนเด้อครับ น้ำหน่อยใส่หน่อยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกดี นะครับน้ำไหลใส่ไปเลยครับบ่ต้องย่านเขามันตายนะครับมีแต่มันงามนะครับ นี่สีเขียวดำปึ๊ดเลย นาข้าวของผม ดูเป็นตัวอย่างครับทุกคนนะครับ งาม นี่คือแปลงนาข้าว งามแท้นะครับ เออ บ่บ่หมานมาเนี่ย เออพี่น้องถามว่าได้นกกี่ตัว ไม่ได้สักตัวนะครับ ไม่หมานครับวันนี้ เอ่อรอดู พรุ่งนี้นะครับหรือตอนเที่ยงครับทุกคนนี้มีลุ้นอีกครับทั้งวันว่าจะหมานไม่หมานนะครับ นี่ครับ แปลงนาข้าวผมช่วงนี้ครับบางต้นก็กลมแล้วนะครับ บางต้นบางต้นก็ยังไม่กลมนะครับคำว่ากลมก็คือข้าวจะตั้งท้องนะครับ นี่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ฝนแปลงนาข้าวโอ้แต่เสียวคักพี่น้องเอ้ย คักคักคัก นะครับ สวยงาม อย่าลืมนะครับเด้อใส่ปุ๋ย รีบใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับทุกคน นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีตอน เช้า นะครับ เช้าวันนี้ครับมากับสายฝนนะครับทุกคนฝนตก เมื่อคืนนี่ตกอีกแล้วนะครับนี่ครับตก สามสี่ วันติดต่อกันแล้วนะครับ สามสี่ คืนครับตกตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ อากาศครึ้มมา ตกดักนะครับนี่น้ำ ฟ้ากระร่องนะครับ เช้าวันนี้นะครับผมจะมาดูรอบดักปลาของผมนะครับรอบดักปลาผมใส่รอบไปครับส่วนนั้นตะข่ายดักนก ไปมาแล้วนะครับก็ ลง คลิปนะครับ ถ่ายวิดีโอบ่ได้นะครับเด้อนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับก็เลย ไปเบิ่งมาแล้วนะครับบ่ถูกนก ผมก็เลยบ่ได้ลงก็ถ้าเบิ่งดูตอนเที่ยงนะครับ ผมเลยจะพาทุกคนมาดูรอบปลานี่ครับรอบปลาของผม ใส่รอบปลาไว้ บ่ได้นกเอาปลาแทนครับ บ่มีมือกล่องครับ เอามาเบิ่งได้พี่น้องละเอาเอาเอาไม้เอาไม้ออกก่อน ระดับเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน นะครับ ฝนก็ตกนะครับ โอ้ปลาอย่างปลานิ่นนะครับเด้อคนนะ ปลานิ่นปลานิ่นสองสามตัวนะครับ ปลานิ่นสองสามตัวผมผมก็จะไปเทออกนะครับ นะครับ ปลานิ่นปลาเค็งหน่อยปลาตัวใหญ่นะครับ บ่หลายตัวนะครับ ครับปลาตัวใหญ่ปานใดนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ จากเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับมาเดินสำรวจดูนาแปลงข้าวนะครับ ทุกคน ปลาพนนะโอ้โหปลาไหลนะครับ ทุกคนพนนะครับ น้ำไหล ผ่านทาง ปลาคอปลานิ่นครับพี่นะครับเด้อไหลปลานี่ครับ เพราะว่ามันไหลล้นจากนับต้นนี้นะครับลงมาทางนี้ นี่ครับ แปลงนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ยสองครั้งนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวสองครั้งสีเขียว ปุ๋ยหยังครับก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับทุกคนนี่ครับปุ๋ยยูเรียล้วนๆเลย บ่ได้ผสมนะครับ นี่ครับ นี่เพื่อนแนะนำแสดงความคิดเห็นมาว่าใส่ปุ๋ยยูเรีย ล้วนๆเลยมาแปดปีแล้ว ผม คิดว่าปุ๋ยยูเรียดีที่สุดนะครับนี่ครับ ปุ๋ยยูเรียสีเขียว งามนะครับ ปุ๋ยยูเรียสีเขียว ฝนตกมาน้ำไหลนะครับ ช่วงนี้น้ำก็ บ่ว่าอยู่ แปลงใดนะครับแถวบ้านผมนะครับ มีแต่น้ำล้วนๆนะครับช่วงนี้เขานะครับเขาเจ้านะครับของ ผมไผ่ปักดำก่อนก็เริ่มกลมนะครับนี่ครับเห็นไหมครับกลมแล้ว กลมแล้วก็ ต่อไปก็จะตั้งท้องนะครับนี่กลมแล้ว น้ำอย่างหลายเลยนะครับ น้ำนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ฝนตกมากเมื่อคืนนี่สองคืนนะครับติดต่อกันสองสามคืน นี่ครับ ปีที่แล้วนะครับ ฝนตก แบบว่า บ่ค่อยดีปานใดนะครับ แต่ว่ามันตกแบบหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่ว่ามันตกฝนตกลิ้นนะครับตกตกบ่แห้งแต่ว่าตกบ่หยุดหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่า มาปีนี้มันตกแล้วก็หยุดนะครับตกแรงนะครับตกแห้งแต่ว่า ตกแบบตกกลางคืนนะครับตกบ่หยุดนะครับตกแห้งนะครับ ทั้งแรงทั้งลมนะครับ น้ำก็เลยไหล ปีที่แล้วน้ำบ่ไหล ขนาดนี้นะครับ นี่ครับมีเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นมาว่า ใส่ปุ๋ยสูตรใดข้าวถึงจะงามนะครับ ผมแนะนำนะครับแนะนำใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับตัวอย่างคือแปลงของผม นี่ครับ ที่บอกครับสีเขียว นี่ครับใบสีเขียวใบลายดีที่สุดนะครับ ใบลายนี่คือว่า จะได้ใบ นะครับมา เลี้ยงต้นเขาเลี้ยงลำเขานะครับ ข้าวนาข้าวไม่งามนะครับ ก็คือ ข้าว บ่มีใบนะครับเด้อ นี่ครับ พี่น้องสังเกตไปเดินเลาะดูนะครับ ตามแปลงข้าว ถ้านาแปลงข้าวของใครใบน้อยที่สุด นี่ครับ คือ บ่ค่อยงามนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ แปลงนี้ ติดกันนะครับ แปลงนี้ไม่ชอบปุ๋ยยูเรียนี่ครับ เราบริใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ส่วนแปลงข้าวเจ้า แปลงนี้ผมใส่ข้าวเจ้า เปรียบเทียบเบิ้งใส่กันเบิ้งนะครับ นี่ ตัวไหนจะงามกว่ากันนะครับ เบิ้งตอน ออกร่วงเขานะครับ จะได้รู้ ตัวงามบ่งามนะครับ จะได้รู้กันนะครับทุกคน ปลาหลายนะครับ งูก็หลาย งูมาถ่ายกินปลา นี่ครับ ปลาหลายนี่ นี่ก็ปลานี่ครับปลาเข็งพุ่นนะครับปลาเข็ง ตาซีอ่อนครับพุ่นนะพุ่นนะเอาไว้ตัวยิ่งใหญ่ครับนี่ตัวหน่อยอยู่ รอมันตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ทุกคนนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับนี่ครับ